อ่ามาอีกแล้ว บูม วันนี้ทำโครงงานอะไรครับเนี่ย มันคือโครงงานอะไรครับ
ตายเยอะ ลงไปหา ไม่ต้องยุ่งกูปวดท้องอยู่
มันคือโครงงานอะไรครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
คือเรื่องชักว่าวอัตโนมัติของที่ไอ้โซโกะไอ้คนนู้นอะมาทำไว้
คนไหนวะไอโซโกะ
ดูเลยโซโกะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไอโซโกะว่าหน้าตามันเป็นยังไง มีคนกล่าวขานว่าลูกตะโกะลูกตะโกะลูกยายนวล
เตอร์ขนาดตัวอักษร
นี่ นี่กูสมหน้าไอ้ลูกตะโกะ เนี่ยดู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 โอ้โห
ใช่ทั้งปุ๊กเลย
ไม่น่าเชื่อนี่นี่ใครเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ลูกตาเมฆครับ
ทำอะไรพ่อไปทำอาชีพอะไรครับ
พ่อขายปุ๋ยครับ
ฟังครับ
ไปไปที่อื่นต่อ
เดี๋ยวเขาทำหมวกเขาดิเขาทำหมวกหมวก
เรื่องของเขา
ไปนี่ครับนี่ครับคนขยันเราครับ เรากำลังทำแบบแผนแบบฟอร์มแบบงานอยู่ ครับลายมือเขาครับสวยงามมากครับ
อื ม
นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
เอาละครับ
นี่ก็คือสภาพหมูนอนกิ้งกับแกงน้องแดงครับ
ได้ข่าวกินกันสีฟ้า
ครับฟ้าเหลืองเลยครับไปดิ อันนั้นก็สเกลตัน
โอ้โห
อันนี้ก็สักไก่อยู่ในเพจ
ไปหายโบ๊ทเดียวเดี๋ยวมีคนกล่าวขานว่ามันชื่อโบ๊ทแต่จริงๆแล้วคือเอเลี่ยนมาจากดาวอังคาร
มันไม่เอาค่ะนะ
มันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ใครๆก็รู้ นี่คือชมหน้ามันที่ถุงเท้าก็มีข้างเดียวอีกข้างเหรอ มึงเอามาดมเลยเหรอถุงเท้าอะฮะ
นี่ครับยิงยางเอเลี่ยน
<laughs> หน้าตาไม่งไอ้สัส ไปดีกว่า ไปดู ที่อื่น ว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไหน skeleton อะไรวะ สวัสดีนะสวัสดีนะเอ้ยสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีนะ
เออสวัสดี
สวัสดีนะสวัสดีนะ สวัสดีนะ
สนุกจังเลยนะเนี่ย
นี่คืออะไรวะเนี่ยไหนคุณลองประกอบให้ผมดูหน่อย อยากรู้จริงๆมันคืออะไรโครงงานหาเหี่ยวอะไรของพวกมึงเนี่ย
ขอบสองล่าง เราต่อถ่ายข้างล่างให้ครบเลย โอเค
เลยเรือ
นี่ครับ เสร็จแล้ว
มันคืออะไรครับเนี่ย
ภาพอย่างนี้ได้ไหมครับ
เครื่องเพาะถั่วงอก
มันแล้วมันจะพอไงครับ
เพราะโดยเอา นกมาฟักไข่ไว้ในนี้
เขาถ่ายอยู่
โหเล่น
เฮ้ยมึงจะเขียนโทรศัพท์กูดิ
แต่มันก็ต้องใช้ได้โดยการเปิดตรงนี้นะครับ
ไม่ไม่มันทำงานยังครับเนี่ย
แล้วมันจะทำการตีหรี่โดยอัตโนมัตินะครับ
ก็ใส่น้ำไปในนี้
แล้วก็เปิดก๊อกน้ำครับ
ครับ
ลมเย็นๆแบบนี้ก็ต้องไปชักว่าวกันนะครับ
เดี๋ยวครับ คุณ คุณไม่ได้อยู่กลุ่มผมไม่ใช่เหรอครับคุณมาอธิบายทำไมเนี่ยครับ
เออเอา อธิบายต่ออธิบายต่ออ่ะยังไงต่อ
อ่าอันดับแรกใส่น้ำนะครับอันดับที่สองเปิดก๊อกน้ำตรงนี้นะครับ
แล้วมัน หลวมอย่างนี้มันจะทำได้ยังไงอะครับ
อันดับที่สามมันน้ำมันจะไหลมาตรงนี้ครับมันจะมี SPRINTER อยู่ตรงนี้เราหว่านน้ำไปได้ทั่วครับเราเราข้าวอะไรไว้ตรงนี้แหละครับ
นี่ครับอันนี้มาจากสมองอัจฉริยะล้วนๆนะครับ
อ๋อแบบปลูกปลูกไว้ในนี้ใช่ไหมฮะ โปะเข้าไว้ในถังฝาถังนี้ใช่ไหม แล้วไอ้ไอ้รูข้างล่างนี่ทำไงเนี่ยมันปิดยังเนี่ยอ๋อปิดแล้ว
มันปิดตาย
อ๋อเอาไว้
โดนกาวตาช้าง
เอาไว้สำหรับเอาไอ้นั่นใส่เล่นนะครับ เวลาเหงา
อะไร อะไรของมึง
อะไรของมึง นี่ไม่มีสาระ
นี่ก็สมาชิกในกลุ่มอีกคนนึงตั้งใจทำงานอย่างมาก
อืม
โอ้โหการทำงานของเขา
เอาเลย เอาเลย
มีทั้งซอมบี้ทั้งพืชโอ้ my god
ในสารบัญเขียนว่ามีคำ
เออปิง
นี่
ถ้ามึงต่อกาวแล้วมึงจะเอาถั่วงอกใส่ไงอ่ะ
อ่ะขอหยุดการนำหยุดหยุดการถ่ายพอนี้แค่นี้ครับ